ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
เล่นสงกรานต์ได้แล้วครับ ไปเล่นที่ไหนครับ
เยี่ยวหรือยัง
เยี่ยวเอาเรามาเยี่ยวกันดีไหม
วันนี้มากับเด็กแล้วก็
มาแล้วนะ
เอาแล้ว จับแก้มสาวแล้วทหารน่ะ จับแก้มสาวน้อยแล้ว ทหาร โรงพยาบาลศรี
เดี๋ยวกันนะครับ
กลัว น้องโดนนะ
แล้วทำไมมันออกไปยืนตรงนั้นนะ
น้องกลัว
ปีที่แล้วไม่ได้เล่นเลยเนาะ
เล่น ก็จอดอยู่แถวๆนี้เอาเปลี่ยน <laughs> มันเข้า
ลูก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 อืดด้วยใช่ไหม ปีที่แล้ว
ใช่
รู้สึกว่าปีนี้คนจะเล่นน้อยกว่าปีที่แล้ว
นี่อยู่ไหนอยู่ปั๊มริมบึงเหรอวะ
เศรษฐกิจมันแย่
นี่ไปไม่ถึงริมบึงแล้วมีอย่างหมด
อยากเข้ามาแล้วไม่เล่นแล้วครับ
เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหม เป็นไงเล่นสงกรานต์น่ะ เล่นแป๊บเดียวหนาวมากแล้ว ไหวไหมนี่จะได้เล่นอีกไหมนี่
วันนี้จะไม่เล่นน้ำตอนเที่ยง
น้องยังไปไม่สุดซอยเลย
ได้ออกมาไม่ถึงโลเลยหนาวเกินไปแล้ว เฮ้ย ไม่สนุกเลยสงกรานต์น่ะ
ถ้าโหหมอ อะไรวะ น้องหนูคุณไป
พ่อก็อยู่นี่
ดูคนข้างหน้าไป
มีคนเล่นเต็มเลย
หนาวเกินไปเลยนี่
พี่น้ำใสหนาวแล้วพี่น้ำใสเดี๋ยวพี่น้ำใสก็เข้ามาน้องก้าเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้า
เนี่ยเล็งปืนที่เด็กถืออยู่นะกิ้วกิ้วกิ้วเนี่ย
เห็นไหมเขาสาดน้ำเย็นใส่พี่น้ำใส
วันเขาขายไม่ซื้อ
ระวังรถท้ายท้ายรถท้ายรถจะชนเขา
น้องหนาวเกินไปใส่กางเกงก่อนลูกมา เนี่ยใส่กางเกงก่อนหนาวเกินไป
โอ้โห นี่ตลาดจอมพล
อันน้อยอยู่ข้างนอก เห็นไหมอันน้อยหนาวเกินไปแล้ว
เล่นกันเต็มเลยตลาดจอมพลน่ะ
อันน้อยอยู่ข้างนอก
พาด
อันน้อยหนาวแล้ว
อ้าวเนื้อเกาหลี แล้วเนื้อเกาหลีก็เล่นเองเลยมานี่มา
แล้ว
<laughs> ยังหนาวอยู่ ยังหนาวเกินไปอยู่ ยังไม่หายหนาวเหรอ
ให้แม่ก่อนไหม ให้แม่ก่อนไหมครับ
อุ้ยคนหนาวเกินไป ปาด
ดูนะเขาเต้นนะ
ทำไมถึงหนาวรู้ไหมเพราะว่าเขาเอาเขาเอาน้ำแข็ง เขาเอาน้ำแข็งแช่น้ำมันเลยหนาวเกินไปนี่ถังโฟมน้ำแข็งทั้งนั้นเลยโอ้โห
อ่ะโคผ้า เอาน้องอยู่น้ำเหรอ กินน้ำ มีแล้วครับย่า
นี่นี่นี่น้ำเอามาจากตู้เย็น
เขามีอยู่เขามี
มีข้าวด้วยนะย่าห่อข้าวมาให้ด้วย
หมดแล้วเหรอ ร่มเอาไว้นั่น อ่ะกินน้ำครับ เออเอาไว้นั่นไม่ต้องเอาออกมา น้องยกเองดูน้องจะได้รู้ว่ายกแค่ไหนครับ อันนั้นไม่ยกเอง
บรรยากาศการเล่นสงกรานต์ถนนกสิกรทุ่งสร้าง หน้าประมง เสียงเด็กอยู่ในรถมันหนาวเกินไป
เล่นจะชาร์จเหรอ เล่นจะชาร์จเหรอ
ใช่ มีปลั๊กไหมข้างหลังไม่ไม่ปลั๊ก
อ่ะ นั่นไงที่เสียบข้างหน้า
นี่ถนนหลังเมือง
เพลงอยู่เหรอไม่เองเปิดเพลงยูทูบให้น้อง
เร่งแอร์แล้วของปอน
เปิดเพลงก็มันจะไม่ได้มันจะติดลิขสิทธิ์ย่าเปิดไม่ได้ ติดลิขสิทธิ์ อืม ถนน หลังเมือง
ของพ่อมันเร่งไงวะเร่ง
ตัดกับถนนอำมาตย์
เล่นอะไรเหรอ
เร่งไง
ไม่รู้แล้ว
หลังรถกำลังสนุกกันเลย นี่แต่ละบ้าน ถึงว่าอันที่ว่า อะไรนะ อ่างน้ำนี่มันไม่มีขาย แต่ละบ้านพากันซื้อ หมดไปซื้อไหนได้นะ
โลตัส
โลตัส
ก็ทาง
กี่ร้อยกี่ร้อย
เขียนทางน้ำครับ
สี่ร้อย เก้าสิบบาท
ขายดิบขายดี
ถูกกว่าข้างนอกประมาณสองร้อย
ใช่ไหมข้างนอกหกร้อย
หกร้อย
อันนั้นมากำไร เอาไปกรุงเทพด้วย
ไม่
นี่
ไม่ได้ใช้
ได้ใช้มันร้อนก็เอาใช้
น้ำหมดแท้งมาดิ
ก็จะเป็นอะไร นี่ นี่ถนนหลังเมือง ให้เขาเล่นนะจอดให้เขาเล่นหน่อยนิดนึง
ยังไง
เสียงคนเล่นน้ำครับ
ดูดิ ถนนกลางเมือง
นี่
ไม่ขยับเลยเห็นไหมนะ
หลังเมือง พี่เอกต้องไปส่งแม่ เดี๋ยวตรงนั้นเราไปหน้าเมือง
เดี๋ยวไป
เพราะแม่จะไปลงสีจันทร์ ไปลงสีจันทร์แม่ก็จะเดินทะลุไป เซ็นทรัล วันนี้ไปชมดนตรี
เป็นสองกิโลนะ
ใช่ไม่เป็นไรก็เดินไป
เอา power bank มาแล้วดิ
เอามา
แล้วใครมารับกันเนี่ย
ก็ โทรหาเขาพี่เก่งนี่แหละ ไม่รู้ใครจะมารับละ
เที่ยงคืนเลยนะ
ไม่รู้ตอนไหน
นะเอา
เห็นอะไรครับ น้องก้ามานั่งตรงนี้ไหมมาดูคนเล่นไหม
ดูคนเล่นกับกับพ่อไปดู
มาหนีมานั่งตรงนี้มา มานั่งตรงนี้ไหม
ไออันนี้เอาขึ้นไม่ได้
อืม
ไปเลยไปนั่งตรงนั้นเลย มันคือเก้าอี้ครับ โอ้ย
มันใหญ่อะ
มันเอาขึ้นไม่ได้จะเอาขึ้นทำไม
ใช้ลุงอ่ะ
<laughs> ยายสีคิดถึงหนูแล้วป่านนี้หนูพูดจ้อยจ้อยจ้อยอย่างนี้ เลี้ยวเลยพี่เก่งเลี้ยวไป ไม่งั้นแม่ไปไม่ได้ต้องเลี้ยวไปเลย
เดี๋ยวไปแล้วแม่ไปส่งไหน
บ้านตรงแยกและพี่เก่งก็ตีขึ้นไปหน้าเมือง
โอ้ไม่อยากวิ่งหน้าเมืองอะ
ไม่สีเขียว
ดูมันติดหมดเลยนะ
ก็ติดแม่ก็จะเดิน
ตัวเองดูมันเอาเก้าอี้ไปเทิร์นสุดขึ้นเหมือนกันนะ
กลัวมองไม่เห็นนะ
ฉลาดอยู่นะ เดี๋ยวย่าก็ลง ถ้าน้ำถูกนี่จะเสียไหมเนี่ยถ้าเวลาเขาสาดมา
นี่
มือถือ มันก็ไม่เข้าง่ายๆหรอกเนาะ
มันก็เข้า ถามน้องดูยัง เรากดกลับกล้อง
อ่ะของข้าได้
ไม่แน่ใจว่าอยู่ในถุงพลาสติกจะมัวไหมเนี่ย มองมัวไหม
มัวถ้าโดนถ้าย้อนแสงกับมัวแม่ก็ลองส่องมาหาเจ้าตาดูดิ
ถนนกลางเมือง หน้าไปรษณีย์นะคะ
เบลล่าเก่งมากเห็นไหมเอง
โอ้โหรถติดเลย
ลูกลูกเห็นลมลูกพูดว่า umbrella
อัมเบล่า
น้องก้าครับมันจะแทงแทงตา ไม่เล่นนะครับ umbrella มันจะแทงตาน้อง เนี่ยอ่ะหลบแม่ก่อนแม่จะเก็บ อืม สระน้ำอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห น้ำแข็ง
หิวจังเลยโอ้
คนนี้ซื้อน้ำแข็ง ดีนะที่ห่อข้าวมา
ดีนะย่าห่อข้าวให้น้อง
อาน้อยบอกว่าไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อ ใหญ่
ร้อยหนึ่ง
นี่น้ำแข็ง ขอนแก่นเล่นสงกรานต์น้ำแข็งล้วนๆ
วันนั้นปีก่อนนี่ก็หมดค่าน้ำแข็งไปโอ้โหหลายร้อยเหมือนกันนะ
ขายเขาขายถุงเท่าไหร่น้ำแข็ง
ถุงละร้อย
ฮะ
ร้อย
ถุงละร้อย
เออถ้าปกติสอบสอบละยี่สิบ
โอ้ สี่สิบปกติสี่สิบ
เออ
น้ำแข็งหนึ่งร้อยบาท โอ้โห ราคาพิเศษ ถนนกลางเมือง หน้าไปรษณีย์นะคะโอ้โหรถติดเลย
เบลล่าเก่งมากเห็นไหมเอง ลูกลูกเห็นลมลูกพูดว่า umbrella
อัมเบล่า
น้องก้าครับมันจะแทงแทงตา ไม่เล่นนะครับ umbrella มันจะแทงตาน้อง เนี่ยอ่ะหลบแม่ก่อนแม่จะเก็บ อืม สระน้ำอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห น้ำแข็ง
หิวจังเลยโอ้
คนนี้ซื้อน้ำแข็ง ดีนะที่ห่อข้าวมา
ดีนะย่าห่อข้าวให้น้อง
อาน้อยบอกว่าไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อ ใหญ่
ร้อยหนึ่ง
นี่น้ำแข็ง ขอนแก่นเล่นสงกรานต์น้ำแข็งล้วนๆ
วันนั้นปีก่อนนี่ก็หมดค่าน้ำแข็งไปโอ้โหหลายร้อยเหมือนกันนะ
ขายเขาขายถุงเท่าไหร่น้ำแข็ง
ถุงละร้อย
ฮะ
ร้อย
ถุงละร้อย
เออถ้าปกติสอบสอบละยี่สิบ
โอ้ สี่สิบปกติสี่สิบ
เออ
น้ำแข็งหนึ่งร้อยบาท โอ้โห ราคาพิเศษ น้ำแข็งกระสอบละสี่สิบบาท เทศกาลสงกรานต์หนึ่งร้อยบาท ปนั้นขายดิบขายดี นี่คือสงกรานต์ขอนแก่นถนนกลางเมือง หน้าไปรษณีย์รถติดแงกเลย
เดี๋ยวเขาเต้นเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวรถไปรษณีย์จะออกไปส่งของเลยนะ
หนุ่มๆได้กำไร ปะแป้งแก้มสาว
นี่นะ คันเนี่ย ตามใจว่าไว้ขี่ไปส่งของเลย ชาร์จไฟ เนี่ย อู้คนเล่นเต็มเลย
แม่ค้าขายอะไรบ้างช่วงสงกรานต์มะม่วงเปรี้ยวยี่สิบบาทแป้ง
น้องก้าอยากไปเล่นข้างนอกไหม น้องก้าอยากไปเล่นน้ำข้างนอกไหม
มาม่าฟรีน้ำร้อน น้ำเปล่าขนม
ปัดปัดปัด ปัดปัด
คนแน่นขนาดไหนดูแน่นขนาดไหน
รถ ก็คือคันมันปัดปัด
รถผู้ชายเป็นยังไงนะ แป๊ดแป๊ดเลยเหรอ ระวังระวังระวัง ทานอะไรครับ หิวเลยเล่นน้ำหิวเลย
นั่งตรงนั้นแหละอ่ะ
น้ำแข็งก้อนละร้อยห้าสิบ คนขายน้ำแข็ง เทศกาลสงกรานต์รวยกับรวย
เปิดไม่ได้เลยอ่ะ